หลวงปู่ทวดเนื้อตะปูสังฆวานร พิมพ์เล็ก รุ่น แปดสิบ ปี วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถือได้ว่าเป็นการสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดที่มีโลหะศักดิ์สิทธิ์ผสมอยู่มากที่สุด ตะปูสังฆวานร ตะปูตรึงพระธาตุที่ได้มาจากการบูรณะพระธาตุยอดทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ทำการหล่อหลอมเป็นวัตถุมงคลหลากหลายรายการ หนึ่งในนั้นคือ พิมพ์หลวงปู่ทวดด้านหลังจารึกอักขระ แปดสิบ ปี เนื่องจากท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตโนภาส เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุในขณะนั้น อายุครบ แปดสิบ ปี มีพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่ ทั้งก่อนและหลังที่จะทำการหล่อหลอมตะปูสังฆวานร มีพระอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีท่านขุนพันธ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยเหล่าเกจิภาคใต้มากมาย ร่วมปลุกเสกณวิหารหลวง สภาพองค์พระสวยงาม กระแสโลหะเก่าอายุนับพันปีกระจายทั่วองค์ วัตถุมงคลรุ่นนี้สร้างจากตะปูสังฆวานร วัสดุอาถรรพ์สุดวิเศษ แม้ไม่ต้องปลุกเสกก็มีพุทธคุณอยู่ในตัวครับ